สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เรื่องพัฒนาประเทศ เป็นงานหลัก ของไทยนะครับการที่ประเทศไทยนั้นพัฒนา ตัวเราช้ากว่าคนอื่นนั้นเหตุผลหลักๆที่เราคุยกันนั้นก็คือเรื่องเสถียรภาพของสังคม แล้วก็เรื่องของ เศรษฐกิจล่ะครับ วันนี้ เศรษฐกิจไทยนั้น ถือว่ากำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้า ได้อย่างดีนะครับ แต่สิ่งที่ดีของไทยนั้นก็ถือว่ายังดีไม่เท่าที่ควรถ้าประเทศไทยของเรานั้น ปราศจากต้นทุนของการพัฒนาประเทศนั่นก็คือต้นทุนของทางด้านฉ้อราษฎร์บังหลวงครับ เราหมดไปกับเรื่องเบี้ยไล่ปลายทางเยอะแยะมากมาย กว่าจะไปถึงโครงการนั้นก็หายไปอย่างน้อย 20-30% งบประมาณต่างๆที่มีมูลค่ามากมายนั้นได้สูญหายไปเป็นแสนแสนล้านในแต่ละปี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรจะต้องแก้ไขจัดการ เพราะเงินเหล่านั้นมาจากภาษีของประชาชนกันทุกคน เรากลับมามองนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นั้นแก้ไขได้ แก้ไขด้วยเรื่องของ การสร้างกฎหมาย ในการตรวจสอบ ในการลงโทษ ที่ให้เหมาะสม คนที่ครอบครองอาวุธ โดยผิดกฎหมายโดยเฉพาะอาวุธสงครามต้องจำคุกอย่างเดียวไม่ต้องมีโทษปรับ และไม่ต้องมีการลดโทษ อันที่สองฉ้อราษฎร์บังหลวงเช่นกันครับ วันนี้ ต้องมีความยุติธรรม ต้องมีความโปร่งใสในการตรวจสอบ ไม่ใช่ไปข่มขู่แล้วก็เอาผลประโยชน์จากคนที่กำลังมีปัญหาไม่ใช่โจรจับโจร ฉะนั้นการที่เรียกว่ามีฉ้อราษฎร์บังหลวงก็ต้องจับเข้าคุกครับ คนที่ฉ้อราษฎร์บังหลวงคนที่เป็นมาเฟียมีเงินนั้นเราต้องคิดค่าคุกกับคนเหล่านี้ครับคนเหล่านี้นั้นติดคุกวันละเท่าไหร่ต้องคิดค่าติดคุกของเขาด้วยเพราะเขามีเงินรัฐบาลไม่ควรที่จะมาจ่ายเงินในการเลี้ยงดูคนเลวเหล่านี้ในคุกครับอันนี้จะกลายเป็นสิ่งที่ลดภาระรัฐบาลในการที่จะเจียดงบประมาณเกือบหมื่นล้านบาทครับที่ให้กรมราชทัณฑ์ในแต่ละปีเขาทำชั่วเขาก็ต้องรับใช้ ในเรื่องของการติดคุกเพราะคนดีๆ ก็ไม่จำเป็นต้องติดคุกเมื่อเขาติดคุกเขาก็ต้องจ่ายค่าติดคุกด้วยนั่นเป็นสิ่งที่เหมาะสมนั่นเป็นการแก้ไขประเทศไทยในระยะยาวให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนยาวนาน นั่นเป็นเรื่องของการแก้ไขเรื่องของการพัฒนาประเทศในเปาะหนึ่งว่าจะดีขึ้นได้อย่างไร ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ